จะกลายเป็นสร้อยคอทองคำและจะมีศาลผู้พิพากษาอยู่ร่วมเรือนหอจองจะไม่ต้องมีคำอนุญาโตตุลาการไม่ต้องมายื่นอุทธรณ์และปล่อยให้ฟ้าเป็นพยานว่าพันธนาการสองเราแม้นไกลจะหาใกล้แม้นจำเลยรักต้องการสิ่งใดให้บอกมาเลยจะหาให้จนกว่าจะหาไม่ จำเลยเองหากยังไม่มีอะไรจะกล่าวยอมมอบใจมาซะดีๆความ
สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายนะครับผมพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเคสนะฮะที่ต้องบอกว่าโอ้ยตัดหนังหน้าท้องแล้วแผลอยู่ไหนนะครับผมเคสนี้นะฮะครบแล้ว1เดือนกว่าๆนะครับผมนะฮะคุณดูรูปก่อนทำเลยนะครับคุณผู้ชมทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะฮะกด1เข้ามาทักทายข้าวหลามได้นะครับผมนี่นะฮะบอกเลยว่าสะดือนะครับไม่สวยเลยนะครับสะดือแตกแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะนี่ของใหม่นะคุณผู้ชมนะครับผมนี่คือหน้าท้องนะครับผมที่เป็นปัจจุบันนี้นะครับขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับผมที่ให้เราได้มาไลฟ์สดให้ได้ดูกันนะครับผมนี่ครับผมของเดิมนะครับจะเห็นว่ามันยืดย้วยออกมาด้านหน้าแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็สะดือไม่สวยเลยนะครับผมแต่ใครจะคิดว่า1เดือนผ่านไปนะครับผมหน้าท้องจากที่เป็นแบบในรูปนะฮะนี่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับอ่ะใครที่มีเพื่อนมีพี่มีน้องนะครับรีบแชร์เลยนะครับผมนะฮะให้เขาเปลี่ยนตัวเองนะครับเปลี่ยนรูปร่างให้กลายเป็นแบบนี้เลยเพลทางด้านข้างนะครับผมเพลทางด้านหน้าด้วยนะครับผมแล้วก็แตกด้วยนะครับผมหย่อนด้วยนะครับผมแล้วก็สะดือก็ไม่สวยด้วยนะครับผมนะฮะนี่เลยนะครับต้องมาทำที่นี่เลยนะฮะด้วยเทคนิคนะครับผมที่เรานำเข้ามานะฮะนั่นก็คือเลเซอร์สแกนเนอร์นะครับผมนะนำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกานะฮะแล้วเราก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพียงผู้เดียวในไทยนะครับผมรวมถึงการที่คุณหมอจำนะครับผมนะฮะเป็นแพทย์ที่เชี่ยวชาญนะครับผมเรื่องหนังหน้าท้องที่สุดแล้วในประเทศไทยใครตามหมอจำอยู่ที่คิวคลินิกลาดพร้าว67ที่เดียวเท่านั้นนะฮะไม่ได้รับจ็อบที่อื่นเลยนะฮะอยู่ที่ของตัวเองอยู่ที่นี่เลยนะครับผมนะฮะรวมถึงมีเทคนิคดีๆนะครับผมในการที่จะดึงนะครับผมหน้าท้องที่เคยเป็นแบบนี้นะฮะให้มันเรียบลงมานะฮะให้มันเรียบลงมาเหมือนรูป นี่เลยเห็นไหม มันแตกต่างกันมากนะครับผม ดึงให้ตึงนะครับผมแล้วแผลหายแผลไม่มีเลยนะฮะแผลไปไหนคุณผู้ชมครับตัดหนังหน้าท้องแต่แผลไปไหนคุณผู้ชมไม่เห็นเลยนะครับผมอ่ะเห็นไหมมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับผมเทคนิคที่ดีนะครับผมนะฮะดึงลงต่ำนะครับผมแล้วก็ทำสะดือให้ใหม่ด้วยนะครับผมเพราะว่าเราตัดในส่วนของหน้าท้องส่วนล่างออกไปนั่นก็คือเหนือเนินหัวหนามนิดเดียวนะครับเหนือเนินหัวหนามนิดเดียวจนถึงเหนือสะดือ1เซนติเมตรแต่เคสเนี่ยตัดเหนือสะดือไปเยอะเหมือนกันให้คุณดูมุมด้านข้างบ้างอ่ะ90องศาเห็นไหมฮะท้องเรียบเลยจากที่แบบว่าเคยย้วยเคยออกจากกางเกงในมานะครับผมนะฮะแล้วก็สามารถใส่ได้ทุกแฟชั่นเลยสำหรับใครที่กำลังกังวลใจ นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตัดแต่งหนังหน้าท้องว่าตัดแล้วฉันจะใส่ชุดเอวลอยได้ไหมนี่เลยนะครับจะใส่เอวลอยเหมือนในรูปนะฮะเหมือนลูกค้าของผมคนนี้ก็ได้ ตัดแล้วจะใส่เอวต่ำได้ไหมจะใส่กางเกงยีนเอวสูงแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเปิดให้ต่ำลงมากว่านี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมนะฮะกางเกงในบิกินี่ไปว่ายน้ำไปทะเลไปเที่ยวนะฮะ spring summer ใดๆนะฮะหรือว่าชุดแฟชั่นใดๆคุณสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับผมหลายคนมีข้อสงสัยว่าตัดแต่งหนังหน้าท้องนี่แล้วแผลอยู่ไหนแล้วแผลอยู่ไหนนะฮะใครอยากเห็นแผลคุณผู้ชมกด1เข้ามาครับใครอยากเห็นแผลกด1เข้ามาเดี๋ยวข้าวหลามพาไปดูแผลเดี๋ยวข้าวหลามจะเอาแผลให้ดูนะครับผมนี่เลยนะฮะเราตัดตั้งแต่เนื้อเนินหัวหน่าวก็คือนี่นะครับตรงบริเวณ นิ้วหัวแม่มือของผมเนาะแล้วก็เลื่อยไปจนถึงเหนือสะดือ1เซนติเมตรเลยนะฮะของเดิมนะครับ จากหย่อนจากแตกนะครับผมจากสะดือผิดรูปนะครับผมนะฮะก็เปลี่ยนไปนะครับผมปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นกับใครบ้าง1คุณแม่หลังคลอดนะครับคุณแม่หลังคลอดหรือคุณแม่ที่มีลูกมาแล้วหลายคนนะครับ1คน2คน3คนนะครับผนังหน้าท้องนะครับมันขยายใหญ่นะครับผมใหญ่ที่สุดตอน9เดือนเนาะ ทั้งผนังหน้าท้องทั้งกล้ามเนื้อเลยนะฮะแล้วหดกลับไม่ได้นะครับผมหดกลับไม่ได้ 100% ก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกันหรือคนที่เคยอ้วนแล้วก็ลดน้ำหนักได้เยอะๆนะฮะหรือแบบอย่างเคสที่ต่อไปที่เราจะไล่ให้ดูนะครับผมเคยหนัก150กิโลกรัมนะฮะลดลงมาเหลือ70กิโลกรัมนะครับหายไป80กิโลกรัมภายในระยะเวลาไม่นานนะครับผมทำให้มันมีผิวที่เหี่ยวอยู่นะฮะหน้าท้องที่เหี่ยวอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมาทำการตัดแต่งออกได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือ2ปัญหา3เรื่องอ้วนพันธุกรรมเนาะก็ทำได้เหมือนกันนะครับสวัสดีพี่บุษดีนะครับผมกี่วันแล้วคะเคสนี้สวยจังประมาณ1เดือนกับอีก10กว่าวันนะครับเคสนี้1เดือนกับอีก10กว่าวันนะครับผมสวัสดีคุณฝันหวานด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ใหม่ด้วยนะครับผมสวยมากว่าอย่างนั้นนะครับผมนี่เลย นี่นะครับผมใครอยากเห็นแผลนะฮะนี่เราให้คุณลูกค้านะฮะ ถลกในส่วนของ ชุดชั้นกางเกงในเนาะชุดชั้นในนะครับ underwear ลงมานิดนึงนะครับผมคุณจะเห็นว่า1เดือนกว่าๆนะครับแทบจะไม่เห็นแผลแล้วนะครับใครบอกว่าแผลมันจะเป็นแผลปูดแผลนูนนะครับผมแผลตะขาบนะครับผมอ่ะนี่ซูมให้ดูใกล้ๆเลยว่าแผลมันเป็นอย่างนี้นะฮะมันเป็นผิวเรียบเสมอกันแบบนี้นะครับผมแล้วก็เหลือเป็นเพียงรอยแค่นี้เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็อยู่ในชุดชั้นในเมื่อสักครู่นี้คุณเห็นว่าชุดชั้นในเนี้ยนะฮะมันอยู่ ต่ำแล้วใช่ไหมครับเหมือนลูกค้าใส่กางเกงในแบบเอาดึงลงมาต่ำแล้วใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะดึงลงมาอีกต่ำลงมาอีกถึงจะเห็นแผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการันตีได้เลยว่าที่นี่เนี่ยแผลต่ำที่สุดแน่นอนนะครับผมโดยนายแพทย์ณัฐพลวงศ์เกียรติขจรนะครับผมเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางนะฮะ ที่จบบอร์ดพลาสติกมาโดยตรงนะฮะนี่ดึงเกงในกลับขึ้นไปก็ไม่เห็นแผลแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยนะครับผม1ทำกับศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทาง2ได้ใช้เทคโนโลยีที่มีที่นี่ที่เดียว3ได้แกะสลักกล้ามเนื้อเพื่อที่จะให้นะครับกล้ามเนื้อเป็นลอนเป็น curve สวยงามนะครับ4นะครับผมนะฮะเย็บมัดกล้ามเนื้อให้ด้วยนะฮะทั้ง3ชั้นกล้ามเนื้อไขมันแล้วก็ผิวหนังนะครับแล้วก็5ได้สะดือใหม่สวยๆด้วยได้แก้ไขทุกอย่างที่คุณเคยมีนะครับผมไม่ว่าจากสาเหตุอะไรก็แล้วแต่แล้วแผลนะฮะอยู่ต่ำมากๆเลยนะฮะดูจากสะดือมาจนถึงแผลนะครับผมประมาณ15 เซนติเมตรได้นะครับผมนะฮะห่างกันขนาดนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะใส่ชุดไหนมันก็สวยหมดเลยนะครับผมอ่ะใครอยู่ช่วงบ่ายๆนี้นะฮะใครยังอยากติดตามนะครับผมเคสเกี่ยวกับหนังหน้าท้องนะครับมีหนังหน้าท้องคุณผู้ชายนะครับผมให้ได้ดูกันอีกนะครับผมคุณผู้ชายก็ตัดหนังหน้าท้องได้นะครับเคสไหนนะครับผมถ้าคุณผู้หญิงดูอยู่ตอนนี้นะครับผมอยากจะพาคุณผู้ชายมาตัดหนังหน้าท้องก็ได้เช่นเดียวกันเริ่มต้น 79,900 บาทนะครับผมที่คิวคลินิกลาดพร้าว 67 แต่ตอนนี้ยังปิดอยู่นะจ๊ะนะครับผมปิดเพิ่มอีก7วันนะครับจนถึงวันที่17เลยนะครับผมนะฮะแต่จองคิวเอาไว้ตอนนี้นะครับผมรักษาสิทธิ์ไว้ได้6เดือนแล้วก็คุณสามารถได้ราคาที่มันดีๆนะฮะราคาพิเศษนะครับผมนะฮะลองคุยกับเจ้าหน้าที่ผ่าน inbox ได้แล้วก็เบอร์ 0834291999 ได้ 083 4291999 นะครับผมอ่ะใครอยากมีหน้าท้องสวยๆเหมือนพี่ผู้หญิงเคสนี้นะครับผมหรือว่าคุณผู้ชายอยากจะมีหนังหน้าท้องสวยๆหนังหน้าท้องหล่อๆนะครับผมนะฮะออกกำลังกายแล้วสร้างซิกแพคไม่ขึ้นนะครับผมหรือมันอาจจะขึ้นแต่มีผิวหนังยั่วยานที่ซ่อนอยู่ที่บดบังอยู่นะครับผมคุณก็สามารถที่จะมาตัดได้นะครับผมที่คิวคลินิกนะฮะถ้า สถานที่พร้อมแล้วนะฮะหมอต้องพร้อมด้วยนะครับผมไม่ใช่ตัดในสถานที่ที่มีความพร้อมแต่หมอไม่พร้อมอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับสวยค่ะราคาเท่าไหร่เริ่มต้น 79,900 บาทนะครับคุณแจ็คกี้นะครับผมสวัสดีคุณชวีวันด้วยใช่ไหมครับนะครับผมผ่าตัดท้องแล้ว ท้องอีกได้ไหมสามารถท้องอีกได้ครับไม่มีผลต่อการให้กำเนิดเลยนะครับผมแต่ว่า คุณหมอก็จะให้คำแนะนำว่าถ้าให้ดีให้ปิดอู่ก่อนเพราะว่ามันมีโอกาสที่เวลาที่เราตัดหนังหน้าท้องแล้วมาสวยแบบนี้แล้วนะครับผมแล้วก็เวลาไปมีน้องอีกนะครับก็มีโอกาสที่มันจะแตกได้อีกนะครับผมขึ้นอยู่แต่ละบุคคลว่าแตกมากแตกน้อยเนาะเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของการกินนะครับเคสนี้ยืนตัวตรงได้ 100% กี่วันนะครับผมเคสนี้ยืนตัวตรงได้ 100% นะครับประมาณ2 ถึง 2 สัปดาห์กว่าๆนะครับผมนะฮะปกติแล้ว7วันแรกเนี่ยเราห้ามยืนตัวตรงเลยนะฮะต้องยืนเหมือนคล้ายๆกับคน เขาเรียกอะไรคล้ายๆกับคนแก่นะที่ยืน เดินหลังค่อมนะครับผมแล้วก็เวลานอนก็ต้องนอนทรงโค้งนะครับในช่วงสัปดาห์แรกถึงแม้ว่าหลายคนบอกว่าตัดไปแล้วมันไม่เจ็บนะครับตัดไปแล้วเหมือนจะยืนตรงได้แต่เราแนะนำให้ไม่ยืนตรงก่อนในช่วงสัปดาห์แรกนะครับเพราะว่าถ้ามันปริมันแตกมาเดี๋ยวมันจะต้องได้มาเย็บกันใหม่นะฮะมันจะยากเนาะอย่าพึ่งนะครับผมประมาณ2สัปดาห์นิดๆก็สามารถยืนตัวตรงได้แล้วครับแต่ว่าการทำงานเนี่ยถ้าใครทำงานออฟฟิศนั่งเก้าอี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร1สัปดาห์ทำงานได้นะจ๊ะ นะครับผมแม่ลูกสามถามว่าสวยค่ะอยากทำราคาเท่าไหร่เริ่มต้น 79,900 บาทนะครับ 79,900 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมอ่ะใครสวยกดพิมพ์1มาหน่อยนะฮะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะครับผมไลฟ์นี้นะครับฝากไว้หน้าท้องสวยๆต้องทำกับคุณหมอที่ฝีมือดีๆแล้วก็ทำกับเทคโนโลยีที่ดีๆแล้วก็ทำกับ การดมยาที่ดีด้วยนะครับผมนะฮะโดยวิสัญญีแพทย์นะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยมันเป็นการผ่าตัดใหญ่เนาะถ้าเลือกสถานที่ผิดเลือกเทคนิคในการทำผิดนะครับผมเลือกหมอผิดนะครับผมนะฮะมันก็จะหลายเรื่องที่จะต้องแก้ปัญหาเอฟเฟกต์ทางด้านลบมันมีเยอะนะครับผมสำหรับการตัดแต่งหนังหน้าท้อง1คือตัดน้อยเกินไปปัญหาไม่จบนะครับผมเหลือความแตกลายอยู่เหมือนเดิมตัดมากเกินไปแผลปิแผลแตกแผลไม่สมานต้องมาเย็บ2รอบ3รอบ4รอบหรือบางทีไม่ติดเลยเป็นปัญหาใหญ่นะครับผม3นั่นก็คือเรื่องของ รอยแผลนะครับผมที่อยู่สูงจนเกินไปนะครับผมแล้วก็ไม่สามารถซ่อนด้วยการใส่เสื้อผ้าได้นะครับผมมันก็จะทำให้นะครับผมเรามีความกังวลเรื่องของการใส่เสื้อผ้าอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดทั้งทีตัดให้สวยด้วยแล้วก็ตัดให้แผลซ่อนด้วยนะครับแบบนี้ดีนะครับผมสะดือสวยด้วยเนาะคุณขวัญเนาะ เคสนี้นะเจอกันไลฟ์หน้านะครับไลฟ์นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามข้าวหลามนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหนึ่งเคสนะครับผมหน้าท้องของคุณผู้ชายนะครับผมว่าจะออกมาสวยแค่ไหนนะครับไลฟ์นี้ลาคุณไปก่อนนะครับสวัสดีครับ